เสือคุ้มเกลื่อนเถื่อนบ้าฆ่าไม่เลือก เลือดแดงเถือกเรือกลัวทั่วแห่งหน ทั้งร้อนเดือด
โอ้สงสารคนไทยจะปกป้องคนไทย นะนายกก็พูดจะเป็นนายกคนไทยฉันต้องปกป้องคนไทยทำเพื่อคนไทยนะจะต้องช่วยกันทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะเพื่อคนไทยตัด ไฟตัดอินเทอร์เน็ต นะตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตตัดน้ำมันแก๊งคอลเซ็นเตอร์เสร็จแล้วฉันก็จะสร้างบ่อนการพนันถูกกฎหมายในประเทศของฉัน อ้าว รักคนไทยทำไมมาสร้างในประเทศของฉัน อ้าว ตกลงปราบในต่างประเทศแล้วจะเอามาไว้ในประเทศตัวเองไง รักประเทศแบบไหนรักคนไทยแบบไหน เอาโจรผู้ร้ายมาไว้ในประเทศนี่คือวิสัยทัศน์ของ นายกผู้อัจฉริยะ บอกรักประเทศไทย รักคนไทยแต่จะเอาโจรผู้ร้ายมาไว้ในประเทศไทยด้วยสร้างแหล่งให้โจรผู้ร้ายอยู่คือ การพนัน การพนันถูกกฎหมายเมื่อคนไทยยังมีคนไทยยังมีตัวอย่างที่ดีนะของคนที่เขาไม่ได้มีการพนันแต่เขาก็อยู่รอดนะ เพราะถ้ามีการพนันนี่แหละเขาจะไม่รอด ไม่มีการพนันคนไทยก็อยู่ได้ รัฐธรรมนูญไม่ต้องไปแก้หรอก รัฐธรรมนูญปราบโกงนี่ไม่ต้องไปแก้หรอกทำตามรัฐธรรมนูญให้ได้เท่านั้นนะ ทำตามรัฐธรรมนูญให้ได้แล้วก็ที่สำคัญคือ แก้นิสัยชั่วๆของนักการเมืองให้ได้เท่านั้นพอแล้ว อ้าวมาต่อ เราต้องยอมรับนี่นายกมังพูดเนี่ยนะเราต้องยอมรับว่าปัจจุบันในไทยมีบ่อนเถื่อนอยู่แล้วอ๋อยอมรับว่าตัวเองไม่มีกึ๋นในการแก้ อันนี้ยอมรับนะเนี่ย ยอมรับว่าตัวเองไร้สมรรถนะไร้สมรรถภาพในการแก้คุณควรลาออกซะ คุณไม่มีสมรรถนะในการแก้ บ่อนเถื่อนนี่คุณจะอยู่ไปทำไมคุณไม่อายประชาชนเลยเหรอ คุณบอกว่าคุณจะมาแก้ปัญหาความเดือดร้อนของสังคมจะมาสร้างประโยชน์เสร็จแล้วคุณไม่มีปัญญา คุณไม่มีปัญญาคุณไม่มีความสามารถ ไม่มีสมรรถนะ ไม่มีกลืนในการแก้ปัญหาบ่อนเถื่อน คุณก็ควรจะลาออกไม่ใช่เหรอ คุณยอมรับว่ามีอยู่แล้วแปลว่าคุณไม่มีสมรรถนะในการแก้ แต่เงินเหล่านั้นกลับไม่ได้ก่อประโยชน์ต่อประเทศใช่มันจะถูกกฎหมายผิดกฎหมายมันก็ไม่ก่อประโยชน์หรอก มันจะก่อประโยชน์ยังไงล่ะก็ก็ถูกมันไม่ได้ก่อประโยชน์ต่อประเทศ ก็ถูก ถ้าเรามีกฎหมายรองรับเก็บภาษีถูกต้องรายได้สามารถนำไปพัฒนาโครงการสำคัญเช่นทุนการศึกษาให้เด็กและการพัฒนาประเทศ การพัฒนาเด็กไทยนี่ต้องเอาการพนันนี่นะมาพัฒนา เหรอ หมดทางขนาดว่าเอาสิ่งดีๆมาพัฒนาเด็กไทยไม่ได้แล้วใช่ไหม อาชีพที่ดีๆเนี่ยมันไม่สามารถพัฒนาเด็กไทยได้ใช่ไหม นี่ถามจริงคุณพัฒนาชีวิตของคุณมานี่นะพ่อคุณ ตัวคุณพัฒนาชีวิตขึ้นมาเนี่ยพัฒนาด้วยการพนันใช่ไหม อ๋อ คุณพัฒนาชีวิตคุณขึ้นมาเนี่ยพัฒนาด้วยความชั่วใช่ไหม คุณไม่ได้พัฒนาด้วยความดีเลยใช่ไหม คุณต้องเอาความชั่วมาพัฒนาคนอื่น ประเทศไทยนี่พัฒนาเด็กไทยเนี่ยการศึกษาไทยต้องพัฒนาด้วยการพนันใช่ไหม ถ้าการพนันพัฒนาการศึกษาไทยได้ก็เอาการพนันไปพัฒนาเลยสิ ก็พาเล่นการพนันกันทั้งประเทศสิ แล้วการพัฒนาประเทศต้องพัฒนาด้วยการพนันนี่นะ คุณไม่มีอาชีพที่มันดีกว่านั้นแล้วใช่ไหมความคิดคุณมีเท่านี้หมดแล้วใช่ไหมหมดกลืนแล้วหมดความสามารถแล้ว อัจฉริยะของคุณมีเท่านี้นะ นายกหญิงยอดอัจฉริยะ พ่อนายกหญิงยอดอัจฉริยะ พัฒนาประเทศด้วยการพนัน <laughs> โอ้อัจฉริยะ <laughs> อัจฉริยะด้านไหนอะด้านเลวหรือด้านดีอะเนี่ยด้านไหนกันแน่ล่ะ